สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันวันนี้วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มูดริกนะครับ เริ่มได้รับความเชื่อมั่นและก็คำชื่นชมจากคนที่เชลซีมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมไปถึงคืนนี้มีเกม Monday Night นะครับ บุกไปเยือนฟูแล่มเดี๋ยวมาปรีวิวกันด้วยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนเลยนะครับ เริ่มจากนี่เลยครับ ใครที่กำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวันนะครับ ไปจัดที่ร้าน Kodcool Perfume ได้เลย เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อขวดเต็มมีให้เลือกเป็นร้อยกลิ่น Dior Chanel หลุยส์วิตตองมีครบเลยนะครับ Jo Malone ก็มีเจ้าของแฟนเชลซีสอบถามได้ จะเอาน้ำหอมไปทำงานไปออกกำลังกายหรือไปหาสาวๆมีหมดเลยนะครับ แล้วก็ใน Shopee นี่มีโค้ดส่วนลดจากช่อง Peter Boat ด้วยสั่งครบ หนึ่งพัน บาทลด หนึ่งร้อย บาท ล่าสุดเพิ่งประกาศผู้โชคดีได้กิจกรรมจากผู้ติดตาม สองหมื่น คนใน Kodcool Perfume ด้วยนะครับ ฝากไปอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณนี่นะครับ ใครที่กำลังหาโรงเรียนดีๆ การันตีว่าดีแน่นอนครับที่นี่เลย โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นำหลักสูตรจากประเทศแคนาดา รัฐ British Columbia เป็น Offshore School เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลยครับ ทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด สิบสอง สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้เลย มีการรับรองจาก ดับเบิลยู เอ เอส ซี บี ซี Inspection และสมศ เปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten หนึ่ง ถึงเกรด สิบสอง หรือว่าอนุบาล หนึ่ง ถึงม หก นะครับ ติดต่อทางเพจหรือโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง เก้า เจ้าของแฟนเชลซีด้วย อุดหนุนลงสปอนเซอร์ปีเตอร์โบ๊ททุกช่องทางฝากไปด้วยนะครับ แล้วก็ฝากนี่ด้วยครับ ใครที่กำลังหาของกินรอดูบอลคืนนี้ไปจัดเมล็ดฟักทองตรามือกันได้เลย ไปชม วี ที อาร์ กันหน่อยครับ
มึงเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งวัน
มาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเมล็ดฟักทองตรามือที่คัดเน้นเน้นเฟ้นแต่เมล็ดมันๆได้ลองแล้วจะไหลเมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน
สั่งซื้อผ่านทางช่องทาง F Facebook Fanpage Official เนี่ยบอกมาจากช่อง Peter Boat มีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันนะครับ เราจะเริ่มกันที่เมื่อคืนนี้ นี่ ประเดิมเสื้อแข่งแบบมีสปอนเซอร์ Infinite Athlete นะครับ เมื่อคืนนี้เชลซีทีมหญิง ลงเตะรายการ Women Super League นะครับ หรือว่าพรีเมียร์ลีกของผู้หญิงนัดแรกของซีซั่นเลยนะครับ ซึ่งเชลซีเป็นแชมป์เก่า ประเดิมใส่ชุดแข่งแบบมีสปอนเซอร์ เจอกับ ท็อตแนม ฮอสเปอร์ ไปดู detail กันหน่อยครับ สวยมาก อันนี้เป็นเกรด player นะครับ ดูครับ โอ้โห โลโก้เงาวิบวับวิบวับ แล้วก็ texture ของตัวเสื้อเนี่ยยอดเยี่ยม คือต้องยอมรับครับว่าเสื้อเกรดแฟนบอลปีนี้ก็สวย เพราะว่าโลโก้ก็เงาวิบวับเหมือนกัน แต่เกรด player อ่ะมันจะสวยมากกว่ายิ่งขึ้น เพราะว่ามันจะมี detail ที่ชัดเจนแบบนี้นะครับ ส่วนวันวางขายเนี่ย เดี๋ยวรอสโมสรแจ้งให้ทราบอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ครับไปดูผลการแข่งขันกันหน่อยนะครับ เหมือนที่บอกไปทีมหญิงเตะนะครับ เจอกับสเปอร์ เล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เลยนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยทีมหญิงจะแข่งที่สนาม Kings Meadow เป็นหลักนะครับ นานๆทีจะมาแข่งที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ แต่ว่าฤดูกาลนี้เขามีการเพิ่มจำนวนแมตช์ที่เดอะบริดจ์เข้ามาด้วยนะครับเพื่อต่อยอดความสำคัญของทีมหญิงนะก็มีการส่งตัวหลักลงสนามกันหลายคนครับไม่ว่าจะเป็นคนในภาพนี้ครับลอเรนซ์เจมส์น้องสาวของรีสเจมส์นะครับซึ่งเมื่อคืนนี้รีสเจมส์ไปชมการแข่งขันด้วยนะมีกูโรไรเทนนะครับปีกตัวเก่งก็ลงแต่ว่าสตาร์เบอร์หนึ่งของลีกและของเชลซีอย่างแซมเคอร์เนี่ยยังไม่ได้ลงเล่นนะครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บมาจากตอนแข่งฟุตบอลโลกหญิงแล้วก็กำลังเร่งความฟิตอยู่นะครับเกมนี้ครับเชลซีเล่นดีกว่านะครับออกนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับจากลูกนี้เลยครับเป็นลูกยิงของนักเตะใหม่นะครับมีอาฟิเชลนะครับหม่งนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นาที ยี่สิบเจ็ด เป็นดาวยิงชาวอเมริกันนะครับลงสนามให้กับเชลซีนัดแรกแล้วก็ยิงประตูได้ทันทีนะครับโหคนชมกันเต็มโซเชียลเลยครับว่าเล่นดีมากคนขวาล่างนะครับดาวยิงคนใหม่นะฮะแล้วก็ครึ่งหลังนาที ห้าสิบเอ็ด ครับเชลซีมาหนีห่างครับทำสกอร์ทิ้งเป็น สองศูนย์ จากลูกนี้ครับเพื่อนก็ครอสเข้าไปแล้วก็เป็นลอเรนซ์เจมส์นะครับเข้าชาร์จจ่อๆไม่เหลือขึ้นนำ สองศูนย์ แล้วก็ครึ่งหลังเราได้เห็นฟอร์มของฟรานเคอร์บี้อีกหนึ่งสตาร์ลงสนามด้วยนะครับหลังจากที่บาดเจ็บไปนานส่วนท้ายเกมสเปอร์ไล่มาเป็น หนึ่งต่อสอง ครับแต่ก็ไม่ทันจบเกมนะครับเชลซีออกสตาร์ทนัดแรกพรีเมียร์ลีกผู้หญิงหรือว่า Women Super League เนี่ยได้สวยงามทีเดียวชนะสเปอร์ไป สอง ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็เนี่ยครับเสื้อแข่งใหม่เสื้อแข่งกับตัวเดิมแต่ว่าพอใส่ Infinite Athlete ไปเนี่ยโอ้โห สวยนะอ่ะคิดคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวนี้ผมก็คงรอจัดเวอร์ชันมีสปอนเซอร์เหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้ pre นะครับอาจจะรอเข้าไทยนะครับมีตัวแบบไม่มีสปอนสองตัวแล้วเดี๋ยวหาแบบมีสปอนหน่อยปีนี้ผมว่าน่าเก็บนะทั้งสองเวอร์ชันเลยเวอร์ชันไม่มีสปอนเซอร์ก็น่าเก็บมากๆเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีที่เชลซีมีเสื้อแข่งแบบไม่มีสปอนเซอร์ส่วนเวอร์ชันมีสปอนเซอร์น่าเก็บเพราะอะไรไอ้อย่างแรกมันสวยอย่างที่สองก็คือเขามาลงสั้นๆแค่ปีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าจะไม่ใช่หน้าอกเสื้อเป็น Infinite Athlete แล้วนะผมว่าก็อาจจะ Limited Edition เหมือนกันก็ไปหาซื้อจับจองกันได้รอขายนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมันมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมจากทั้งข้อมูลของสโมสรหรือข้อมูลของดีลเลอร์ในไทยอย่าง Super Sport เนี่ยถ้าเกิดทราบข้อมูลอะไรเดี๋ยวผมรีบแจ้งให้ทราบกันนะครับอ่ะจากเรื่องผลงานทีมหญิงครับไปดูเรื่องของมีไฮโลมูดริกกันหน่อยเอออันนี้ถือว่าเป็นข่าวสำคัญทีเดียวนะครับเขาบอกว่าตอนนี้เริ่มได้รับความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นรายงานจากอาเดรียนคาจุมบานะครับเป็นนักข่าวของ Daily Mail นะครับแต่ก่อนเนี่ยความน่าเชื่อถือไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่าหลังๆผมว่าดีขึ้นเยอะมากเลยอะพวกข่าวเกี่ยวกับในแคมป์ในคอปแฮมเกี่ยวกับตัวเจ็บพวกนี้อัปเดตอาการพวกนี้ผมว่าใช้ได้เลยนะเว้ยผมว่าหลังๆผมอาจจะปรับขึ้นมาเป็นสัก tier tier สาม tier สองแต่ก่อนนี่ tier สี่ tier ห้านะครับอาจจะปรับขึ้นมาสัก tier สอง tier สามเดี๋ยวขอรอดูเพิ่มเติมอีกสักพักนึงแต่ว่าหลังๆใช้ได้เลยนะครับเขารายงานสถานการณ์มีไฮโลมูดริกในแคมป์เชลซีแล้วก็บอกว่าถ้าจะมีนักเตะสักคนที่แบบ มุ่งมั่นพิสูจน์ตัวเองโดยไม่มีการตั้งคำถามใดๆ เขาบอกว่าส่วนใหญ่ต้องยกให้เป็นมิไฮโลมูดริกนะครับเรียกว่ามูดริกซ้อมหนักมากจนเพื่อนร่วมทีมบางคนก็ตกใจแบบโหเอ็งพยายามขนาดนี้เลยเหรอวะ ขณะที่แหล่งข่าวก็บอกว่ามูดริกเนี่ยซ้อมร่างกายหนักจริงๆอยู่ในโรงยิมตลอดเวลาซึ่งส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าไอดอลของเขาคือคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็ ซี อาร์ เซเว่น เนี่ยเขาเด่นเรื่องนี้นะครับ ซี อาร์ เซเว่น ก็เก่งมากในเรื่องของฝีเท้าแต่เขามีกายภาพที่โดดเด่นด้วยออกกำลังกายฟิตร่างกายหนักกล้ามเพียบนะครับนั่นคือจุดเด่นของ ซี อาร์ เซเว่น เลยซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางเชลซีก็เคยเตือนมูดริกแล้วว่าอย่าหมกมุ่นมากเกินไปคือเคยมีข่าวจาก Athletic ยู เค บอกว่ามูดริกแบบจะออกกำลังกายอย่างเดียวไม่สนอย่างอื่นเลยใช่ไหมครับก็เคยมีข่าวแล้วก็เชลซีเตือนไปแล้วตอนนี้ก็มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้นแต่แสดงให้เห็นว่าเขาซ้อมหนักมากนะครับแล้วเขาก็มุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ตัวเองไม่เคยไปว่าไม่เคยไปตั้งคำถามอะไรโค้ชเลยจนคนที่เชลซีเริ่มแบบเฮ้ยตกใจแล้วก็เริ่มมีความเชื่อมั่นในตัวเขามากขึ้น นอกจากฟิตกล้ามแล้วนะครับมูดริก ยังทำงานกับเทรนเนอร์ส่วนตัวด้วยครับชื่อว่าดีมาชาโปฟสกี้นะครับเขาทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการทำให้ speed มันเร็วขึ้นเรื่อยๆเร่ง speed ให้เร็วที่สุดอยากออกตัวให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ซึ่งที่ผ่านมาฟอร์มอาจจะยังไม่ปังแต่สื่อบอกว่าถ้าสังเกตดีๆเนี่ยมูดริกได้ออกสตาร์ตตัวจริงมาสามนัดติดต่อกันแล้วนะและถ้าคืนนี้ตัวจริงอีกจะเป็นการออกสตาร์ทสี่นัดติดต่อกันเลยนะครับส่วนเรื่องของการปรับตัวแน่นอนว่ายังยากเพราะว่าตอนนี้กลุ่มเพื่อนที่อังกฤษเนี่ยยังไม่ได้เยอะมากเพราะว่าภาษาอังกฤษของมูดริกยังไม่ดีต้องปรับตัวเยอะรวมถึงก็ต้องยอมรับว่าสภาพจิตใจนักเตะเขายังเป็นห่วงคนในครอบครัวอยู่เพราะว่าบางส่วนของครอบครัวเขายังอยู่ที่ยูเครนนะครับแต่ว่าอย่างน้อยระยะหลังก็เริ่มดูดีขึ้นจริงๆนะครับอันนี้คือในมุมมองของสื่อรายงานของสื่อที่เอาว่ากันตามตัวมูดริกไม่ท้อนะแล้วก็พยายามเต็มที่อยู่แม้ว่าฟอร์มในสนามยังไม่ปังก็ตามซึ่งผมว่ามันก็คงไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมทีมหรือว่าทีมสตาฟที่เห็นหรอกผมว่าแม้กระทั่งแฟนบอลก็เห็นถึงความตั้งใจนะว่าต่อให้ยังไม่ปังแต่ถามว่ามูดริกมันตั้งใจไหมมันพยายามไหมมันก็พยายามนะอย่างนัดที่เจอกับไบรตันในเกมลีกคัพเนี่ยตอนโดนเปลี่ยนตัวออกเนี่ยแฟนบอลในเดอะบริดจ์ก็ standing ovation ลุกขึ้นยืนปรบมือให้เขาคือก็คงไม่ได้ปรบมือเพราะเล่นเทพหรอกแต่ผมว่าปรบมือให้กับแบบเขาเรียกว่าความตั้งใจก็ยังไม่ยอมแพ้และผมว่ามูดริกเองก็รับรู้ว่าแฟนบอลก็ยังให้กำลังใจยังเชียร์อยู่นะเขาถึงโพสต์ story หลังจบเกมเนี่ยว่าชัยชนะนัดนี้เป็นของแฟนบอลทุกคน และเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับกับเรื่องที่เขายังตั้งใจสู้ต่อเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันก็มีบทสัมภาษณ์ของมาริซิโอโปเชติโน่ด้วยพูดถึงมูดริกนะครับก็มาจาก Daily Mail นั่นแหละ พอชบอกว่า มันไม่ง่ายเหมือนกันนะในการทำงานกับมูดริกเพราะว่าเราต้องทำความเข้าใจเรื่องการปรับตัวแล้วก็ต้องทำให้ตัวนักเตะเนี่ยเขารู้สึกสบายใจเพื่อที่จะได้โชว์ผลงานออกมาเราต้องไปกับเขาแบบช้าๆนะครับแต่เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์แน่นอนส่วนหนึ่งที่ต้องไปแบบช้าๆเพราะเรื่องของวัฒนธรรมด้วยแต่ว่าตอนนี้เขาพยายามที่จะเปิดกว้างมากขึ้นปรับตัวมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีส่วนร่วมในทุกสถานการณ์มันไม่ใช่แค่การมีส่วนร่วมในสนามแต่ยังพยายามมีส่วนร่วมนอกสนามด้วยมูดริกเป็นเด็กที่มีความพยายามมากๆเรากำลังทำความเข้าใจมากขึ้นว่าเฮ้ยเขาเป็นยังไงและตัวเขาก็กำลังทำความเข้าใจมากขึ้นเช่นกันว่าการเล่นเป็นทีมที่ดีต้องทำยังไงเขายังเด็กแล้วจะต้องพัฒนาต่อไปแต่เราก็มีความสุขกับพัฒนาการของเขาผมว่านักเตะแบบมูดริกเนี่ยมันหาคนที่คล้ายเขาได้ยากมากมีเอกลักษณ์ชัดเจนเป็นจุดเด่นเฉพาะตัวและมันก็ทำให้ทั้งตัวมูดริกเองและตัวเราต่างมีความท้าทายร่วมกัน ไอ้เรื่องเกี่ยวกับหานักเตะที่คล้ายกับมูดริกยากเอกลักษณ์ชัดเจนเนี่ยผมว่าดูทรงแล้ว คงหนีไม่พ้นเรื่อง speed นะครับคือตอนเนี้ย มูดริกเนี่ยไอ้จุดหนึ่งที่เราเห็นว่ามันเก่งจริงๆเลยคือ speed ต้นมันเร็วจัดจ้านมากนะครับ speed ผมว่าถ้าวิ่งแข่งอย่างเดียวในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็เป็นเบอร์ต้นๆของพรีเมียร์ลีกอย่างปีที่แล้วมีช่วงหนึ่งที่ขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งชั่วคราวด้วยใช่ไหมครับแต่ว่าปัญหาคืออะไรปัญหาคือการเล่นให้มันมีส่วนกับเกมตลอดเวลานะครับแล้วก็เรื่องของการตัดสินใจพื้นที่สุดท้ายไอ้เรื่องของการมีส่วนกับเกมมากขึ้นเนี่ยผมมองว่าทีมก็ต้อง support เขาด้วยเหมือนที่เราพูดกันมาเสมอว่าควรจะมีแบ็กเติมไป support มูดริกไม่ใช่เอาโควิลเล่นแต่แบ็กซ้ายอย่างเดียวส่วนอีกหนึ่งจุดที่มูดริกต้องปรับเองก็คือเรื่องของความโลกเวลาเข้ากรอบเขตโทษอ่ะต้องอย่าลั่นง่าย first touch ต้องอย่าลั่นง่ายจังหวะจะจับจะเลี้ยงจะส่งจะยิงต้องอย่าลั่นง่ายเพราะหลายๆครั้งเวลาเข้าไปในกรอบเขตโทษพอแรงกดดันมันโถมเข้ามาเยอะมูดริกดูเล่นแบบเขาเรียกว่าไงเหมือนแบบกดดันจนทำเสียเองง่ายๆหลายทีเหมือนกันจุดนี้โลกง่ายนะครับก็เป็นสิ่งที่ต้องปรับตัวผมว่ามันจะปรับได้จากความที่ท่านนิ่งขึ้นเริ่มรู้สึกผ่อนคลายจากแรงกดดันมากยิ่งขึ้นนะเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองก็ให้กำลังใจนะแม้จะยังฟอร์มไม่เปรี้ยงแต่ แฟนเชลซีก็ยังไม่ได้ทอดทิ้งนายนะครับสู้ๆนะครับสำหรับมีไฮโลมูดริกขอให้ปังๆคืนนี้ขอให้เล่นดีๆนะครับทีนี้ครับมันก็ไม่ได้มีแค่มูดริกนะครับที่เจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากนะครับมาร์คคูคูริยาก็เจอเหมือนกัน มาร์คคูคูริยาอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของพอชเหมือนกันนะครับที่โดนถามว่าทำไมแบบคูคูริยามีปัญหาเรื่องการปรับตัวนะตั้งแต่ย้ายมาจากกับไบรตันแล้วก็ยังเล่นไม่ดีสักทีพอชก็บอกว่าตอนที่ตลาดนักเตะปิดตัวลงเนี่ยผมได้คุยกับคูคูริยานะในห้องทำงานของผมเลย มันชัดเจนมากว่าผมมองเขาแล้วก็ประเมินเขายังไงซึ่งผมได้อธิบายสิ่งที่ผมคิดเกี่ยวกับคูคูริยาให้ตัวเขาฟังทั้งหมดแล้ว แน่นอนว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับเขา แต่มันไม่ใช่เขาคนเดียว มันก็มีคนอื่นที่เจอกับเรื่องแบบนี้เช่นกัน นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องให้ความมั่นใจ และให้ความไว้วางใจในตัวเขา ส่วนเรื่องอื่นๆที่อยู่นอกเหนือจากการซ้อมในสนามเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับผม มันเป็นเรื่องของผู้บริหารของเอเย่นต์แล้วก็ของสโมสรมากกว่านะครับ อันนี้คือสัมภาษณ์นะครับ ก็บอกว่าจริงๆก็คุยกันแล้วนะว่ารู้สึกยังไง แล้วก็อยากจะบอกกับคูคูเรย่าว่ามันก็ไม่ได้มีแค่คูคูเรย่าคนเดียวที่ยังต้องใช้เวลาในการปรับตัว เอ่อ ผมว่าคืนนี้นะ ถ้าพอชยังอินดี้ให้โควิลเล่นแบ็กซ้ายนะ อย่ามองข้ามโอกาสเห็นคูคูเรย่ายืนแบ็กขวาอีก แล้วก็เอ่อถ้าจำกันได้นะครับ ในอดีตเนี่ย ราฟาเอล เบนิเตส นะครับ สมัยคุมลิเวอร์พูล เขาเคยบอกเลยว่าเอาแบ็กที่ถนัดอีกข้าง ไปยืนข้างนั้นเนี่ย บางทีมันเอาไว้จัดการพวกปีกสไตล์ตัดเข้าในได้นะครับ ซึ่งนัดล่าสุดเนี่ย พอชก็เอาคูคูเรย่าไปเล่นแบ็คขวา เขาถนัดซ้ายแต่ไปยืนแบ็คขวา เพียงแต่ว่ามันเอาไว้ป้องกันพวกปีกเท้าขวาเลี้ยงตัดเข้าในได้ดี เพราะเท้าซ้ายมันแหย่ง่ายไง เออ อันนี้คือเป็นสิ่งที่กูรูหรือว่ากุนซือหลายคนในอดีตเขาก็เคยพูดถึงทฤษฎีนี้เหมือนกัน คือใช้กันไม่บ่อย แต่เอาไว้ใช้แก้ขัดเนี่ยมันพอใช้ได้ ซึ่งคืนนี้เจอฟูลแลมปีกซ้ายเป็นวิลเลียน ถนัดเท้าขวา อาจจะโอเคก็ได้นะ เหมือนกับนัดก่อนที่เอาไปจับคาโอรุมิโตมะ ก็เป็นปีกซ้ายถนัดเท้าขวาแล้วก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ก็รอดูอีกทีว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าก็ยังมองข้ามโอกาสย้ายทีมไม่ได้นะครับสำหรับคูคูเรย่า ไม่ว่าจะเป็นเดือนมกราคมหรือว่าเป็นช่วงซัมเมอร์ก็ตามนะครับ มาปรีวิวค่ำคืนนี้กันนะครับ บุกไปเยือนฟูลแลมที่คราเวนคอตเทจนะครับ เตะตีสองนะครับ ผลงานฟูลแลมของกุนซือมาโกซิวาดีกว่าเชลซี เล่นไปหกนัดมีแปดแต้ม รั้งอันดับสิบสองของตารางคะแนนนะครับ นัดล่าสุดบอลถ้วยชนะนอริชมา บอลลีกเสมอพาเลซ ศูนย์ศูนย์ สภาพทีมจะไม่มีโทซินอาดาราบิโอโยกับอาดามาตราโอเร่ที่บาดเจ็บ รวมไปถึงต้องเช็คความฟิตของเคนนี่ไตเต้กับซาซาลูคิชด้วยนะครับ ฝั่งเชลซีผลงานย่ำแย่ในลีกมากเลยนะครับ ก็หกนัดเก็บได้แค่ห้าแต้มอยู่อันดับสิบสี่ของตาราง แต่ว่าบอลถ้วยเนี่ยเหมือนกลับมาฟื้นความมั่นใจ โอ้โหเชลซีสิบห้าแล้วสิไม่ใช่สิบสี่นะครับ <laughs> นะครับ เหมือนกลับมาฟื้นความมั่นใจ ชนะไบรตันได้ หนึ่งศูนย์ นะครับ ในบอลถ้วยลีกครับ สภาพทีมยังตัวเจ็บอื้ออยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นโฟฟันน่า เอ็นคุนคู ลาเวีย นะครับ ชิเวลเจ็บเพิ่มอีก ริสเจมใกล้แล้วแต่ยังไม่หาย เบตติเนลี่ก็ยังไม่หาย รวมถึงจะไม่มีนิโคล่าแจ็กสันกับมาโลกุสโตที่ติดโทษแบน ขณะที่คานิชุกุเมกานะครับ คนเนี้ย ซ้อมได้นะครับ มีชื่อเป็นตัวสำรองได้ แต่จะได้ออกสตาร์ทเลยหรือเปล่า อันนี้ยังไม่ทราบ น่าจะเป็นตัวสำรองไปก่อนนะครับ แล้วก็ชาโลบากับบาเดชิลก็อยู่ในข่ายเรียกความฟิตเช่นกันนะครับ อันนี้คือสภาพทีมทั้งสองทีม เกรดน่าสนใจนะครับ ส่วนใหญ่ช่วงนี้มันจะเป็นเกรดหนักไปทางไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เวลาเชลซีมาเล่นบ้านฟูลแลมนะ ถ้านัดไหนตัวน้อยกว่าแพ้ทุกทีนะครับ อย่างเช่นปีก่อนชูอัลเฟลิกซ์โดนใบแดงแพ้ ปี สองพันหก วิลเลียมกัลลาสโดนใบแดงไปหัวร้อนท้ายเกมแพ้นะครับ เพราะฉะนั้นเจอฟูลแลมเนี่ยถ้าไม่อยากแพ้อย่าเหลือ สิบ ตัวนะครับ เชลซีสตาร์ท หก นัดแรกด้วยการมี ห้า แต้ม ถือเป็นการเริ่มซีซั่นแย่สุดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปดถึงเจ็ดเก้า ซึ่งผมไปเช็คมาปีนั้นเราจบบ๊วยตกชั้นนะครับ ไปอยู่ดิวิชั่นสองด้วยนะครับ แล้วก็กว่าจะกลับมาเล่นดิวิชั่นหนึ่งหรือว่าลีกสูงสุดได้ใหม่ต้องรอ สี่ถึงห้า ปีเลยทีเดียว <laughs> นะครับ เออ ปีนั้นแย่มากนะครับ แล้วก็ สิบแปด นัดหลังสุดเชลซีชนะแค่ สอง นัดเท่านั้น คืนนี้ถ้าเกิดราฮีมสเตอร์ลิงได้ลงสนามเป็นตัวจริงจะเป็นการลงตัวจริงนัดที่ สามร้อย ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษของสเตอร์ลิงด้วยนะครับ ไปดูรายชื่อที่คาดนะครับจากเว็บไซต์ WhoScored นะครับ WhoScored เชื่อว่าฟูลแลมจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูเป็นแบนเลโน่นะครับ กองหลังมีติโมธีกาสตา มีรอม มีดิยอป มีเตเต้นะครับ คู่กลางเป็นรีดกับทางชูอาปาลินยา ซึ่งเป็นกองกลางตัวรับตัวต้นๆของพรีเมียร์ลีกนะครับ เรื่องการตัดเกมเทพมาก ตัวรุกจะมีเปเรร่านะครับ มีแฮร์รี่วิลสัน แล้วก็มีวิลเลียนนะครับ เด็กเก่าของเชลซีนั่นเองนะครับ ส่วนกองหน้าเป็นราอูลฮิมิเนสนะครับ ฝั่งเชลซีเนี่ยทาง WhoScored เชื่อว่า สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ประตูเป็นซานเชส กองหลังเป็นดีซาซี่ซิลวา โควิลแบ็กซ้ายนะครับ คูคูเรยาแบ็กขวานะครับ แล้วก็คู่กลางไกเซโดกาลาเกอร์นะครับ ตัวรุกสเตอร์ลิง เอนโซ มูดริก แล้วก็อาร์มันโดโบรยา นะครับ อันนี้คือที่ WhoScored เขาคาดการณ์กันมานะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ปีเตอร์โบ๊ทเพิ่งจัดทัพไปนะครับว่า สิ่งที่อยากให้เห็น สิ่งที่อยากให้เป็นจริงๆแล้วเนี่ยอยากเป็นยังไง เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะว่า อันนี้คือรายชื่อของ WhoScored ใช่ไหม แต่ที่ผมอยากให้มันเกิดขึ้นนะผมอยากให้มันเป็นแบบนี้นะครับ คืนนี้นะครับ ขอแบบนี้ได้ไหมสำหรับโปเชติโน่นะครับ คือต้องบอกว่าสเตอร์ลิงมีโอกาสได้เล่นเป็นกองหน้าสูง ในกรณีที่ถ้าเกิดพอชมองว่าโบรยายังฟิตไม่ถึง ถ้าฟิตไม่ถึงก็มีโอกาสที่จะเป็นสเตอร์ลิงกองหน้านะครับ ผมเชียร์แบบนี้นะ ก็ดีซาซี่ก็เล่นแบ็คขวาได้นะครับ ตอนทีมชาติเล่นบ่อย เล่นแบ็คขวาไป คูคูริยาก็แบ็คซ้าย เซนเตอร์โควิลซิลวา กองกลาง ไกเซโดกับกาลาเกอร์ ผมว่าต้องเลือกคนเดียว เลือกสักคนหนึ่ง แล้วก็ยืนคู่เอนโซซะ เอาพาเมอร์เล่นกลางรุก มูดริกซ้าย ปีกขวาอาจจะลองใช้เยนแมสเซนก็ได้ เพราะว่า Noni Madueke อาจจะเป็นตัวสำรอง เพราะว่าโดนลงโทษทางด้านวินัยอยู่นั่นเอง แล้วก็สเตอร์ลิงอาจจะต้องไปยืนเป็นกองหน้า ซึ่งเล่นแบบนี้มันอาจจะดูเหมือนแบบเขาเรียกว่าไง เป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ดีซาซี่เล่นเป็นแบ็คขวา มันก็ไม่ต่างอะไรกับโควิลไม่ใช่หรอ แต่ว่าตอนที่ขึ้นเกมรุกตอนที่เล่นจริงๆ มันอาจจะออกมาทรงนี้ก็ได้ครับ แบบนี้ก็คือแค่ เปลี่ยนจากขึ้นเขาเรียกว่าไง เปลี่ยนจากใช้แบ็กซ้ายโควิลเป็นแบ็กขวาดีซาซี่แล้วก็ดันตัวรุกสูงขึ้นไป มันก็อาจจะออกมาในทรงนี้ก็ได้ก็คือเป็นปีกแมสเซนกับคูคูเรยาแล้วก็มูติกกับพาเมอร์หุบเข้าไปยืนข้างในแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าช่วงที่เล่นเกมรุกในแผนของพอชเนี่ยหลายครั้งก็เล่นเป็นแผนหลังสามก็แค่โยกฝั่งจากฝั่งซ้ายมาใช้เป็นเซนเตอร์ยืนเป็นฝั่งขวาแทน อันนี้คือใช้ชั่วคราวนะ คือถ้าเกิดว่าเลือกได้ก็ไม่ได้อยากให้เอาเซนเตอร์ไปยืนเป็นแบ็คตลอดไป แต่มันเป็นกรณีฉุกเฉินที่ มาโลกุสโตติดโทษแบนครับ แล้วริสเจมยังเจ็บอยู่ผมก็เลยให้เชียร์ให้ใช้แบบนี้ก็คือเกมรับหรือว่าตอนเซตเกมก็เล่นแบบนี้แหละแต่ช่วงที่บุกหนักๆก็ปรับไปยืนเป็นหลังสามอารมณ์ประมาณนี้อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากเห็นแต่ว่า WhoScored มองว่าแบบนี้ สิ่งที่ขอโปเชติโน่มีแค่สองอย่าง อย่างแรกอย่าเอาโควิลไปยืนแบ็กนะครับเสียของนะครับนัดล่าสุดเล่นเซนเตอร์มันก็เล่นได้ อย่างที่สองอย่าเอาเอนโซไปยืนกลางรุก และขออีกทีไกเซโดกาลาเกอร์เลือกคนเดียวพอเลิกอินดี้และเดี๋ยวจะดีเอง ถ้ายังอินดี้ไม่เลิกจัดตัวเพี้ยนไม่เลิกนะ ผมว่าไม่เสมอก็แพ้ ถ้ายังอินดี้ไม่เลิกนะ แต่ถ้าเลิกอินดี้ทำในสิ่งที่มันควรจะเป็นดูจากรายชื่อผู้เล่นแล้วเนี่ย เราก็ยังเหนือกว่า ถ้าเลิกอินดี้มันมีโอกาสชนะได้ แต่ถ้าไม่เลิกก็ไม่เสมอก็แพ้ จุดที่ต้องระวังก็คือฟูลแลมของมาโกซิวาเป็นทีมที่รับโต้ออกปีกจ๋านะครับโต้ออกปีกจ๋าเลยระวังเกมริมเส้นออกข้างแล้วเปิดเข้าในนะครับแล้วก็เขาเสียมิโตวิชไปเขาก็ไปเอาราอูลฮิมิเนสมาก็เป็นกองหน้าที่เล่นลูกกลางอากาศดีเหมือนกัน ระวังลูกกลางอากาศไว้ให้ดีสำหรับฟูลแลมนะครับก็ย้ำอีกทีอย่าอินดี้นะครับปิดท้ายนะครับเออผมลืมบอกไปคืนนี้ผมอาจจะไม่ได้มาไลฟ์หลังเกมนะครับเพราะว่าอยากดูแต่ว่าสุขภาพพักหลังมาพอขึ้นเลขสามแล้วเนี่ยแม่งไม่เหมือนเดิมว่ะอาจจะต้องนอนนะครับเพราะมันเตะดึกแล้วก็อาจจะตื่นมาดู full match ตอนเช้าซึ่งหาไม่ยากนะครับ ทรู ไอ ดี ก็มีเว็บไซต์สโมสรอย่างเป็นทางการก็ดูได้ อาจจะเป็นแบบนั้นขอ save ร่างกายดีกว่า เพราะถ้าเกิดผมตื่นมาดูเนี่ยร่างกายผมจะพังสองวันแล้วทำงานไม่ไหวงานประจำมันก็จะไม่ไหวด้วยนะครับอ่ะปิดท้ายกันที่เรื่องนี้ครับสีสันนะครับ The Mirror นะครับบอกว่าเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเชลซีติดต่อกับนาโปลีถามเรื่องวิกเตอร์โอซิเมนแต่ว่าท่านประธานออเรลิโอเดลาเรนติสบอกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์ในสองนะครับโอ้โหใครจะไปซื้อว่า rate นั้นแต่ก็อ่ะข่าวลือจาก The Mirror แต่จุดที่น่าสนใจคือ The Mirror บอกว่าเขาพูดถึงลูกากูด้วยนะครับลูกากูเนี่ยเขาบอกว่าค่ายืมตัวมีนะและเป็นแบบ add-on ถ้าฟอร์มโหดๆปังๆเนี่ยค่ายืมตัวมันอาจจะพุ่งถึงแปดล้านปอนด์ได้เลยนะครับเอออารมณ์แบบนี้แล้วก็เมื่อคืนยิงได้ด้วยนะครับจนถึงตอนนี้ลูกากูหกนัดยิงสี่ประตูถึงจะเกลียดขี้หน้าแต่ก็ขอให้ฟอร์มปังๆแล้วกันครับจะได้แบบเขาจะได้ซื้อขาดขอให้โรม่าซื้อลูกากูขาดแล้วกันแต่ว่าว่างั้นงี้นะอย่าว่างั้นงี้เลยลูกเมื่อคืนแม่งสวยจริงเราไปดูลูกากูแม่งจับบอลล็อกหลบกองหลังทีนึงแล้วยิงอย่างคมเลยเออขอให้ฟอร์มปังๆโรม่าจะได้มาจ่ายอีกสามสิบเจ็ดล้านปอนด์เป็นค่าเซ็นถาวรนะครับนะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมอีกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหอม Kodcool Perfume นะครับเจ้าของแฟนเชลซีการันตีดีแน่นอนฝากโรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นี่ก็เจ้าของแฟนเชลซีการันตีดีแน่นอนนะครับรวมไปถึงเมล็ดฟักทองตรามือด้วยนะครับคนที่มาติดต่อกับผมเขาก็เชียร์เชลซีเคี้ยวมันเคี้ยวเพลินอร่อยแน่นอนนะครับฝากด้วยนะครับสปอนเซอร์ทุกเจ้านะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย